หลวงปู่สมภารก็จะถวายเพลิงวันที่ 4 กรกฎาคม ท่านเห็นว่าท่านสั่งไว้ไม่ให้เก็บไว้นานให้รีบทำรีบเผาซะ ก็เห็นหมู่เพื่อนส่งข่าวมาว่า จะถวายเพลิง วันที่ 4 กรกฎาคม เมื่อวานยังพูดกับ เจ้าคุณบุญมีว่าเอ๊ะจะหาวันไหนไปน้อ น่าจะไปสักวันหนึ่ง ตอนนี้ช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามันภาระยังหนาแน่นอยู่ จะไป มันยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าวันที่สอง เราจะฉีดวัคซีน วันนี้ก็ ชาว พวกคณะวัดป่าบ้านตาดเนี่ยที่ไปเข้าชื่อ ต่างๆเนี่ยวันนี้ก็จะนัดให้ไปฉีด บ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงเนอะ บ่าย 4 โมงแล้วก็ปิดแล้วนะตอนนี้ ไม่มีแล้วเนอะให้วันนี้เนอะ ใครจะรีบไปก็รีบไปเด้อเนอะ ไปฉีดกันให้หมดเด้อวันนี้ ถ้าวันนี้ก็ให้วันนี้ถึงบ่าย 4 โมงก็ปิดแล้วเด้อนี่ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ฉีดที่ลงชื่อไว้รีบไปฉีดซะ เราอย่าไปนอนใจอย่าไปไว้ใจ อย่าไปคอยจะเลือกเอาวัคซีนอันนั้นเลือกเอาวัคซีนอันนี้อะไรอะไรไปต่างๆนานา มัน ตอนนี้มันก็ แย่งชิงกันแล้ว ก็แย่งกันปัดกันอะไรต่ออะไรยุ่งวุ่นวายไปหมด แต่มาใหม่ๆเนี่ยอ้อนวอนให้ฉีดก็ไม่ฉีด แต่เดี๋ยวนี้แหละวัคซีนมาไม่ทันก็แย่งกันฉีดระบาด ยุ่งวุ่นวายเนี่ยโอ้มนุษย์เรานี่จักไปเอาได้ไหน ถ้าเป็นมนุษย์ก็ยังค่อยยังชั่วหน่อยเป็นคนนี่นะ มันคนซ้ายคนฝาคนหน้าคนหลังคนไปเรื่อยปะเปะปะไปเรื่อยไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ มันยากที่สุดก็คือคน วุ่นวายที่สุดก็คือคน สิ่งอื่นๆก็ไม่เห็นวุ่นวายไม่เห็นยากเหมือนคนเราเนี่ย ฝึกให้มันง่ายสักหน่อยก็ดีนะคนเราเนี่ย แต่ถ้าจะฝึกให้มันง่ายก็มันก็ไม่ยากที่จะฝึกได้ อันนี้ ก็ดูด้วยเด้อ อันนี้ก็ยังว่าจะหาวันไหน ไป ไอ้ กราบหลวงปู่สมภาร พวกเกี่ยวข้องกับท่านมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ถึงวาระสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ไปกันแลยังไงไม่รู้แลเหมือนเนี่ยขาดอะไรอยู่ ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโส90 ปีอย่างนี้ก็หายากขึ้นมาเต็มทีแหละ เพราะฉะนั้นพอท่านล้มลงไปสิ้นลงไปละสังขารลงไปก็รู้สึกสะเทือนในวงกรรมฐาน เพราะวงกรรมฐานเราจะสร้างครูบาอาจารย์ขึ้นมาแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยมันไม่ใช่ของง่าย เพราะการสร้างกรรมฐานเนี่ยมันเป็นเหมือนกับทวนกระแสน้ำ แม่น้ำแล้วมันไหลเชี่ยวขนาดไหน แล้วว่ายน้ำทวนกระแสน้ำขึ้นมาเนี่ย มันยากขนาดไหนถ้าไม่มีกำลังเหนือ กระแสน้ำมันก็ถูกน้ำพัดพาเอาไป เหมือนตั้งแต่ กรรมฐานเราก็เหมือนกันเนี่ย กรรมฐานเราทวนกระแสของโลก โลกที่ไหนที่ไหนเขาก็ตื่นเต้นกันปรารถนาดิ้นรนขวนขวายแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เพื่อมาบำรุงบำเรอ ทางตาหูจมูกลิ้นกายเจ้าของเข้าสู่จิตสู่ใจ อยากจะได้อารมณ์ดีเรื่องราวที่ดีๆเบิกบานผ่องใส ทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวแย่งชิงเบียดเบียนกันยังไงก็ไม่คำนึงถึงขอให้ได้มาในรูปที่ต้องการเสียงที่ต้องการกลิ่นที่ต้องการรสที่ต้องการ สัมผัสที่ต้องการเท่านั้นแหละ นี่แหละกระแสของโลก ทั้งสิ่งที่ได้มานั้นมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเหยื่อ <coughs> ปลาที่ได้เหยื่อหรอก <coughs> ปลาที่ได้เหยื่อมันเป็นยังไงข้างในมันมีเบ็ดซ่อนอยู่นะมันทุกข์ทรมานขนาดไหน กระแสโลกแบบนั้นเนี่ย ดิ้นรนแย่งชิงกันปัดแข้งปัดขาอิจฉาตาร้อนกันเบียดเบียนกัน เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะคาดหมายว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแหละ เป็นความสุขเมื่อตนเองได้มาแล้วจะมีความสุข มาพิจารณาชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ย ผ่านมาตั้งเท่าไหร่แล้วกี่ปีกี่วันกี่เดือน <coughs> การได้มาของพวกเราก็ได้มาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละรูปเราก็ได้มาเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันก็ได้มากันทุกท่านทุกคนเนี่ย แล้วมันมีอะไรเป็นตัวสุขถามดู ย้อนเข้ามาตัวตาดูเราจะดิ้นรนไปข้างหน้ามันก็ไอ้ของเก่านั่นแหละรูปมันไม่มีรูปใหม่หรอกเสียงก็ไม่มีเสียงใหม่หรอก กลิ่นรสสัมผัสก็ไม่มีของใหม่มันก็ของเก่าๆนั่นแหละ ของได้ของเสียของน่ายินดีน่ายินร้าย มีอยู่เท่านั้นเนี่ยมันไม่มีแตกต่างจากนี้ไปหรอก เพราะฉะนั้นเรา การได้มาในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขมากน้อยขนาดไหน เราท่านทั้งหลายมันก็สัมผัสมาด้วยกันทุกท่านทุกคนมันไม่น่าเป็นที่สงสัยหรอก แต่ทำภายในจิตในใจพวกเราได้สัมผัสแล้วหรือยังเนี่ย นับตั้งแต่ความสงบธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกนัตถิสันติบัลลังสุขขัง ความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี พวกเราก็ยังไม่เคยสัมผัสกัน ในสิ่งที่พระพุทธเจ้ายืนยันในสิ่งที่พระเจ้าบอกกล่าว แต่ในเรื่องของทางโลกเราพวกเราได้ยินได้สัมผัสกันมาแล้วทั้งนั้นน่ะ ไม่เป็นที่สงสัยเลย เพราะนั้นการทวนกระแสของโลกเนี่ย ถ้าหากพวกเราไปเห็นโทษของโลกแล้วมันทวนกระแสไม่ยาก ไอ้ที่มันทวนยากเพราะมันไม่เห็นโทษของโลก มันก็เลยมีแต่ดิ้นมีแต่ดิ้นรนไปทางกระแสโลกก็เลยไหลตามไปไหลตามกระแสของโลกไปไหลตามกระแสของโลกไป จะว่ายทวนซะหน่อยนึงจะทวนกระแสซะหน่อยนึง พอมากระทบรูปเสียงกลิ่นรสมา ไหลไปตามมันโดยไม่รู้ตัวเลย นั่นเลยล้มเหลว กรรมฐานล้มเหลว การอบรมจิตอบรมใจล้มเหลว และการล้มเหลวเป็นยังไงก็เป็นข้าทาสของกิเลสตลอดไปเนี่ยแหละ ข้าทาสของกิเลสความโกรธความโลภความหลง ราคะตัณหามานะทิฏฐิ มีใครวิเศษที่ไหนเราดูสิ ถ้ามันวิเศษมันวิเศษไปทั่วโลกแล้ว มันไม่มาบ่นเพ้อถึงทุกข์ ต่างๆทั้งหลายอย่างทุกวันนี้หรอก ไม่มาวุ่นยุ่งวุ่นวายอย่างทุกวันนี้หรอก แต่นี่มันไม่มี ผู้ที่จะพ้นจากกองทุกข์ได้พ้นจากความยุ่งวุ่นวายได้ ก็มีแต่เดินไปเป็นเส้นทางที่พระพุทธเจ้าได้ชี้ไว้เนี่ยนะ ดูสิพระพุทธเจ้าพระ สงฆ์สาวกอรหันต์ท่านมายุ่งอะไร ท่านอยู่กันมากน้อยขนาดไหนก็มีแต่ความสงบมีแต่ความสวยงาม เพราะความเป็นผู้ทรงธรรมเนี่ยอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมผู้มีธรรมย่อมงามทั้งเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามที่สุด มีแต่ความงามทั้งนั้นแหละ แต่พวกเราแหละปุถุชนอยู่ก็ไม่ต้องมากหรอก เดี๋ยวก็ปีนเกลียวกันเดี๋ยวก็เพ่งโทษกันเดี๋ยวก็ ตำหนิติเตียนกันเดี๋ยวแต่ติฉินนินทากัน ยุ่งวุ่นวายอยู่ล้วนแต่สร้างความเศร้าหมองขึ้นมาทั้งนั้นแหละ มันไม่มีความผ่องใสจะเกิดขึ้นมาได้เพราะสิ่งเหล่านี้เลย เนี่ยต่างคนต่างให้พิจารณาเห็นโทษ ให้เห็นโทษเห็นภัย ของการตามกระแสของโลกไปยุ่งวุ่นวายอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ เกิดมาพบไหนชาติไหนก็ตามเดี๋ยวต่อให้ไปเกิดเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ที่ไหนก็ตาม แต่ตราบใดมันยังอยู่ในวง ของการเกิดมันก็มีแก่มีเจ็บมีตายเรื่องจะสุขไปได้ยังไง มันยังมีอนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่องจะมีสุขไปได้ยังไง ถามดู นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ย การอยู่อย่าอยู่อย่างหัวหลักหัวตอให้รู้จักคิดให้รู้จักดู ให้รู้จักพิจารณา คลี่คลายให้เห็นมันตามสภาพความเป็นจริงของมัน ของความจริงมันก็แสดงอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่ ทุกวันนี้เรามันมีถูกโมหะความลุ่มหลงมันปิดบังครอบบางปัญญาของเราไว้ ไม่ให้ปัญญาของเราหลุดเล็ดลอดออกมา เพราะสิ่งความจริงทั้งหลายเหล่านั้นเราจะเห็นเราจะรู้ได้ด้วยปัญญาเท่านั้นแหละมันไม่มีสิ่งใดที่พาให้เรารู้พาให้เราเห็นได้ มีแต่ปัญญาตัวเดียวจะพาให้เรารู้เราเห็น แต่ขณะนี้เนี่ยปัญญาเรามันถูกโมหะ ความลุ่มหลงครอบงำไว้ เอาสิเราอย่าไปหยบปล่อยมันครอบงำมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ ภาพชาติปัจจุบันนี้เรามีหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ประกาศสอนโลกมา 2,000 กว่าปีให้พวกเราได้รับทราบได้จดจำมาแล้ว เอาวิธีการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศนั่นแหละมาลื้อมาเจาะ มาทำลายโมหะให้มันพังทลายจากการครอบงำ ปัญญาของเราออกไป ให้ปัญญามันหลุดลอดออกมาจากการถูกโมหะครอบงำไว้ ตั้งแต่ข้อปฏิบัติภายนอกแต่เป็นเครื่องมือทั้งนั้น เป็นเครื่องมือที่ฟาดฟันทำลายโมหะ ที่ครอบงำจิตใจดวงนี้ให้มันพังทลายหลุดออกไป เพราะฉะนั้นเอาข้อปฏิบัติอันไหนก็ตามเนี่ยอย่าไปว่าอันนั้นไม่สำคัญอันนี้สำคัญมันสำคัญทุกอันนั่นแหละ ทุกข้อนั่นแหละ ถ้าข้อไหนไม่สำคัญพระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติพระพุทธเจ้าไม่ทรง ประกาศสอน เพราะมันเป็นการเพ้อเจ้อไป แต่นี่ไม่มีพระพุทธเจ้าทรงประกาศสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นมีความจำเป็นสิ่งนั้นมีความสำคัญเป็นเครื่องมืออันวิเศษเป็นเครื่องมืออันประเสริฐเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นหลักข้อปฏิบัติทุกสิ่งทุกประการที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติมามีครูบาอาจารย์ชี้แนะครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นได้ยินได้ฟังมามากมายไก่กองแล้ว เหลือแต่ความภาคความเพียรของเราในปัจจุบันที่นี้เท่านั้นเรามีความภาคความเพียรพอแล้วหรือยังที่จะสร้างกำลังขึ้นมา ในการทวนกระแสโลก ทวนกระแส ของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ยั่วยุชักจูงไอ้คนโง่ปุถุชนคนโง่ให้ไหลเอียงไปตามมันอยู่ตลอด ตื่นพากันตื่นตัวขึ้นมาสิศีลพวกเราสมบูรณ์แล้วหรือยัง สมาธิมีแล้วหรือยังปัญญาเกิดขึ้นแล้วหรือยัง ศีลมาตรวจตาดูกายวาจาของเราที่แสดงออกไป ที่พูดออกไปนั้น ล่วงละเมิดหรือล้นขอบล้นเขตออกไปแล้วหรือไม่ มีความบริสุทธิ์อยู่ในองค์ของศีลหรือไม่ ตรวจตาดูพิจารณาดูอย่างน้อยๆกับ พื้นเพเลยศีลห้าให้มีความบริสุทธิ์อยู่ตลอด จะอยู่ที่ไหนอยู่ในบ้านอยู่ในวัด ไม่เป็นประมาณ ขอให้มีความบริสุทธิ์ในศีลเนี่ยเป็นใช้ได้ แต่ศีลอยู่ที่ไหนบริสุทธิ์แล้วสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติทั้งนั้น ไม่เลือกในบ้านในป่าไม่เลือกในเมืองในวัด ล้วนแต่ให้ผลเป็นสุข ทั้งนั้นแหละ จนถึงที่สุดเป็นเส้นทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพานเห็นไหม เราก็ตรวจตาดูให้ความสำคัญของศีล ไม่ว่าใครจะอยู่ในศีลระดับใดก็ตามเถอะศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ตรวจตาดูหมั่นเสมอ พระเราท่านพระพุทธเจ้ายังทรงบัญญัติ ให้ลงอุโบสถก็คือการตรวจตาดูศีลของตนเองทุก15ค่ำที่ดูสิ ทุกกึ่งเดือนทุก15วัน อย่างนี้น้อยต้องมาตรวจตาดูย้อนเข้ามาดูศีลของตนเองครั้งหนึ่ง หรือยิ่งได้หลายหลายครั้งได้ยิ่งมากยิ่งดี ไม่ใช่ว่าโอ้ยทิ้งไม่เคยตรวจตาเพียงแค่รอให้มันถึงไอ้ วัน15ค่ำถึงนั้นค่อยมาตรวจตาดูมันก็น้อยเกินไปก็ไม่ถูกต้อง ไอ้15ค่ำมาตรวจตาครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเกณฑ์เป็นกฎเกณฑ์เป็นหลักพระวินัยเป็นหลักบังคับเลย ลูกเราตถาคต มันต้องมีข้อปฏิบัติอย่างนี้ต้องมีศีลอย่างนี้ ถ้าไม่มีศีลอย่างนี้ไม่ใช่ลูกเราตถาคตแล้วมันเป็นลูกคดแล้ว ลูกคดลูกงอแหละ แต่ลูกคดลูกงอเนี่ยไม่มีอะไรเลวเท่าลูกคดลูกงอนี่ ความคดความงอเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยนะ คนคด ชั่วร้ายสิ้นดีเขาจึงบอกเขาจึงว่าอย่างนั้น แม่น้ำเคี้ยวคดควรจรไม้คดทำศรย่อมได้เหล็กคดทำเคียวไว้ใช้คนคดชั่วร้ายสิ้นดีเห็นไหม <coughs> อะไรต่ออะไรมันคดมันใช้ได้เป็นประโยชน์ได้ทั้งนั้นแหละแต่ถ้าคนคดแต่ชั่วร้ายสิ้นดีเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตรวจตาดูตัวของเราเองให้ดี อย่าให้เป็นคนคดให้เป็นคนตรงตรงอยู่ในข้อปฏิบัติตรงอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ถ้าเราเป็นคนตรงต่อข้อปฏิบัติแล้ว ยังไงมันก็เจริญ ในธรรมในวินัยของพระพุทธเจ้าแน่นอนเพราะธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ให้ผู้ตรง เพื่อให้คนตรง ตรงต่อข้อปฏิบัติตรงต่อศีลสมาธิปัญญา เมื่อเป็นคนตรงแล้วยังไงมันก็จะประเสริฐยังไงก็เจริญเนี่ย เพราะความประเสริฐความเจริญนี่เนี่ยมันไม่มีอะไรมาปิดกั้นสำหรับคนตรง เพราะฉะนั้นพากันย้อนเข้ามาดูตัวของเราเองทวนกระแสของโลกทวนกระแสรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เขาทางโลกเขาพากันดิ้นรนทะเยอทะยานอยากเป็นอยากได้อยากมี สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่พาลงไปสู่กองทุกข์เท่านั้นแหละไม่มีสิ่งใดได้พาไปสู่ความสุขเลย เพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นหลงมาหลายภพหลายชาติแล้ว หลงเพลิดเพลินมัวเมาไปกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสตามความเสกสรรปั้นแต่งของกิเลสมามากมายไก่กองแล้ว แต่บัดนี้พวกเรา มีธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นแสงสว่างให้แก่พวกเรา เดิน ไปบนเส้นทางแห่งความสว่างไสว ด้วยแสงอัดแสงธรรมอันนี้ นั่นแหละจิตใจของเราจะสว่างไสวเพราะฉะนั้นจิตใจจะสว่างด้วยแสงธรรมเท่านั้นแหละ แสงไฟนั้นมันทำให้ถนนหนทางสว่างแต่จิตใจนั้นมีแต่ธรรมะทำให้จิตใจเราสว่างไสวเท่านั้นแหละ ธรรมะจะเกิดขึ้นมาภายในจิตในใจก็เพราะพวกเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ อบรมลงไปศีล ตัวตาอยู่เสมอสม่ำเสมอสมาธิความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงภายในจิตในใจของเรามีแล้วหรือยังจิตใจของเรามีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงไหม ถ้ายังไม่มีมันมีแต่เลาะแหละโลเลเอียงซ้ายเอียงขวาไปตามสิ่งที่มาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายไม่ว่ายินดีหรือยินร้าย เอียงไปนั่นเอียงไปนี่ ไม่หลักปักขี้เลนนะ มันไม่มีความมั่นคงเราก็ต้องสร้างความมั่นคงขึ้นมาให้แก่จิตแก่ใจของเรา จิตใจของเราจะมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงก็เพราะมันมีความสงบ เพราะฉะนั้นการภาวนานี่แหละที่นำพาจิตใจของเราไปสู่ความสงบจับเอาพุทโธฝากเป็นฝากตายลงไปในคำว่าพุทโธเนี่ยแหละ จะยกอะไรมาเป็นบทธรรมก็ฝากเป็นฝากตายลงไปในบทธรรมนั้นเนี่ยอานาปานสติก็ตามพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆก็ตามเนี่ยทุกอย่างได้หมด ถ้ามันถูกจริตนิสัยของเรามีความรู้สึกสะดวกคล่องแคล่วถนัดแล้วยกขึ้นมาเลยฝากเป็นฝากตายลงไปในบทธรรมนั้นเลยนะ หลังจากนั้นพอจิตมีความเบิกบานแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใสผ่องใส ในระดับหนึ่งควรต่อการพิจารณาและเอ้าคุยเขี่ยลงไปเลย คุยเขี่ยลงไปในสภาพความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นอย่างไร ที่เราอยู่กับขันธ์ทั้งหลายขันธ์ห้าเนี่ยเราอยู่กับขันธ์ห้านี่มานานนมนานเนมาหลายภพหลายชาติแล้วนับไม่ได้ ขันธ์ห้านี่ความจริงมันเป็นอย่างไรมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยอยู่กับขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้ามันเป็นอะไรถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่คุยเขี่ยไม่มองเราจะไปรู้ไปเห็นมันเหรอพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันอนิจจังมันทุกขังมันอนัตตาก็จริงไหมล่ะที่พระพุทธเจ้าบอกพวกเราเนี่ยนะ เราจะรู้เห็นว่ามันจริงหรือเท็จ ก็ด้วยการพิจารณาของพวกเราเนี่ยแหละเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยๆเป็นหัวหลักหัวตอ ให้ตั้งท่าเป็นนักต่อสู้นักคุยเขี่ยนักแยกแยะนักภาวนาอยู่เสมอ แล้วเราก็จะเป็นผู้เจริญในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนจึงให้พากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุ
เอามาสายก็ดีกว่าไม่มาหรอก
สาธุ
รับพรเนอะรับพรรับพรรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวัชชันตุสัมภะโร วินัสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันทนาเส สนิจังโวยทายปัจจายโน จาตาร ธรรมา กันติอายุวันโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยติยสัง โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตุ ชายเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวานโนจา โภคาวุติจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคะตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโส ติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันดูแลช่วยเหลือกันแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนจัดอาหารทานกัน ดูแลให้ทั่วถึงเด้อ